สวัสดีตอนเช้าพี่น้องทุกๆท่านนะครับ เช้าวันนี้เรามาเฝ้าเดี่ยวด้วยรากฐานแห่งความเชื่อของคริสเตียนชุดที่เก้า รู้จักยุคสุดท้าย อี พี ที่หนึ่งศูนย์สองคริสตจักรจะถูกลักขึ้นไปในวันสิ้นยุค สาม ให้เรามาอ่านหนึ่งเทสะโลนิกา บทที่สี่ข้อสิบห้าถึงข้อที่สิบแปด
ตามพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้า เราขอบอกพวกท่านข้อนี้ว่าเราที่ยังมีชีวิตอยู่และคอยองค์พระผู้เป็นเจ้าเสด็จมา จะไม่ล่วงหน้าไปก่อนพวกที่ล่วงหลับไปแล้วคือว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าจะเสด็จมาจากสวรรค์ด้วยพระดำรัสสั่งด้วยเสียงเรียกของหัวหน้าทูตสวรรค์และด้วยเสียงแตรของพระเจ้าและทุกคนที่ตายแล้วในพระคริสต์จะเป็นขึ้นมาก่อน หลังจากนั้นพระเจ้าจะทรงรับพวกเราซึ่งยังมีชีวิตอยู่ขึ้นไปในเมฆพร้อมกับคนเหล่านั้นและจะได้พบองค์พระผู้เป็นเจ้าในฟ้าอากาศอย่างนั้นแหละ เราก็จะอยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นนิจเพราะฉะนั้นจงหนุนใจกันด้วยถ้อยคำเหล่านี้เถิด
พี่น้องครับเมื่อวานเราได้พูดถึงคริสตจักรจะถูกลักขึ้นไปในวันสิ้นยุค ทั้งหมดมีสี่ทฤษฎี หนึ่ง คริสตจักรจะถูกลักขึ้นไปก่อนภัยวิบัติ สอง คริสเตียนจะถูกลักขึ้นไป กลางภัยวิบัติ สาม คริสเตียนถูกลักขึ้นไปหลังภัยวิบัติ สี่จะมีการถูกลักขึ้นไปหลายหลายครั้ง และเมื่อวานเราได้แบ่งปันแล้ว หนึ่ง สอง กับสี่ เพราะจุดที่สาม ค่อนข้างที่จะใช้เวลาและเรามาแบ่งปันในเช้าวันนี้ สาม คือคริสตจักรจะถูกลักขึ้นไป ในหลังภัยวิบัติ หนึ่ง การให้ความหมาย ทางมิกชน จะผ่าน ภัยวิบัติใหญ่หลวง เมื่อถึงภัยวิบัติ สิ้นสุด พระเยซูคริสต์ จะเสด็จกลับมา และผู้ที่ เสียชีวิตในพระเยซูคริสต์ก็จะถูกฟื้นขึ้นมา ผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ ก็จะถูกเปลี่ยนแปลงเป็นกายทิพย์ เหมือนกับทูตสวรรค์ และถูกลักขึ้นไปไปพบกับพระองค์ใน ฟ้าย่างอากาศ ในเวลานั้น โลกนี้ ผีมังซาตังจะถูก คงขังไว้ก่อน และพระองค์จะ นำธรรมิกชน มาเข้าสู่ ราชอาณาจักรของพระคริสต์ การครอบครองของพระคริสต์ ในวิวรณ์บทที่สิบเอ็ดข้อที่สิบห้า สองข้อพระคัมภีร์อ้างอิง หนึ่ง วิวรณ์บทที่ยี่สิบข้อที่สี่ถึงข้อที่หก ในที่นี้ได้บันทึกไว้ว่า ผู้ที่ถูกฟื้นคืนชีพนั้นคือผู้ที่เป็นพยานถึงพระเยซูคริสต์ และถูกฆ่าเพราะ พระวจนะเป็นพยานถึงสัจธรรมความจริง และผู้ที่ไม่ได้กราบไหว้ สัตว์ร้ายนั้น และไม่ได้กราบไหว้ รูปเคารพ ของสัตว์ร้ายนั้น และในมือ และใน หน้าผาก ไม่ได้ประทับตา ผู้ คนเหล่านี้ถูกฆ่า แต่ว่าเมื่อพระเยซูคริสต์เสด็จกลับมาคนเหล่านี้จะฟื้นขึ้นมาก่อน พี่น้องครับจากที่นี้เราได้เห็นแล้วว่ามีคนถูกฆ่า แล้วคนที่ไม่ยอมกราบไหว้สัตว์ร้าย คือผู้ปฏิบัติของพระคริสต์ และผู้เผยพระวจนะเท็จได้สร้าง รูปรูปจำลองของสัตว์ร้ายนั้น และทางการอัศจรรย์ ถ้าใครไม่กราบไหว้ ก็จะถูกทำโทษ และยิ่งกว่านั้นถ้าผู้ใดไม่ยอมประทับตรา ที่หน้าผากหรือมือจะถูกฆ่า เห็นแล้วยังพี่น้องครับที่นี้ชัดเจนไหมครับ ว่าคริสตชนธรรมิกชนผ่านความทุกข์ยากอันใหญ่หลวงนี้ ข้อพระคัมภีร์ที่สอง ในดาเนียล บทที่สิบสองข้อหนึ่งถึงข้อสาม ในที่นี้บอกว่าอิสราเอล หรือว่าประชากรที่พระเจ้าทรงเลือก จะ ผ่าน ภัยวิบัติใหญ่หลวง และผู้ที่ ผ่านภัยวิบัตินะครับและผู้ที่มีชื่อจดไว้ในสมุดแห่งชีวิต พวกนั้นจะรอด และผู้ที่ตายแล้วจะได้ชีวิตนิรันดร์เห็นไหมครับพี่น้องครับ ดาเนียล ก็ได้ พูดเช่นนั้น ไม่ว่าบทที่เก้าข้อที่ยี่สิบเจ็ดหรือว่าบทที่สิบสองข้อหนึ่งข้อสาม ก็ให้เราได้เห็นว่า ทางมิกชนผ่านความทุกข์ยาก สาม มัทธิวบทที่ยี่สิบสี่ข้อสิบห้าถึงสี่สิบสี่ ก่อนหน้านี้ได้พูดถึง มี ผู้ปฏิบัติของพระคริสต์และเข้าสู่ภัยวิบัติ และในที่นี้มีสรรพนาม หลายหลาย หลายจุดประกอบขึ้นมาข้อที่สิบห้า ข้อที่ยี่สิบข้อที่ยี่สิบสามข้อที่ยี่สิบห้าข้อที่ยี่สิบหกที่นั้นบอกว่าท่านทั้งหลาย พี่น้องครับท่านทั้งหลายในที่นี้ เวลานั้นหมายถึงสาวกและ กลุ่มกลุ่มชนที่ติดตามพระองค์ในสมัยนี้หมายถึง ผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์ เพราะเขาเหล่านั้นไม่อยู่แล้วแต่พวกเราอยู่ฉะนั้นก็หมายถึง พวกเรา ในมัทธิวบทที่ยี่สิบสี่ข้อที่สี่สิบถึงสี่สิบสอง ที่นั้นเราเห็นชัดเจนว่า เมื่อพระคริสต์เสด็จกลับมาคนหนึ่งถูกรับอีกคนหนึ่งถูกทิ้งไว้ หมายถึงผู้ที่ มีชื่อจดไว้ในสมุดแห่งชีวิตผู้ที่มีตราพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในชีวิตเขาถูกลากขึ้นไปแต่ผู้ที่ไม่มี ก็คือคนในโลกนี้และคริสตชนที่ เชื่อแต่ปากไม่ได้บังเกิดใหม่ก็ถูกทิ้ง สี่ หนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้าข้อที่ห้าสิบเอ็ดถึงห้าสิบสี่ และหนึ่งเทสะโลนิกาบทที่สี่ข้อสิบสี่ถึงสิบเจ็ด ในที่นั้นบอกว่าเมื่อแตรครั้งสุดท้ายดังขึ้น คง เมื่อแตรครั้งสุดท้ายเป่า คงตายก็ฟื้นขึ้นคงเป็นก็ได้เปลี่ยนแปลง พี่น้องครับถ้าเราดูในวิวรณ์ เมื่อวานเราได้แบ่งปันแล้วว่า ภัยวิบัติทั้งหมดนั้นคือเจ็ดตรา เจ็ดตรา และในตราที่เจ็ด จะมีเจ็ดแตร แล้วแตรที่เจ็ดจะมีเจ็ดขัง ฉะนั้นทั้งหมดนั้นคือเจ็ดตรา พี่น้องครับ เมื่อแตรสุดท้ายเป่าหมายความว่าภัยวิบัติในช่วงช่วงหลังนั้นยิ่งอยู่ยิ่งไวขึ้นยิ่งอยู่ยิ่งหนักหน่วงขึ้น เมื่อ อันนี้จบ พระองค์เสด็จกลับมา พี่น้องครับฉะนั้น เราเห็นได้ชัดเจนว่าคริสตชนหรือคริสตจักรผ่านความทุกข์ยาก ห้า สองเทสาโลนิกาบทที่สองข้อหนึ่งถึงข้อสี่ ถ้ามีเวลาก็อ่านทั้งข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สิบสองนะครับ ในที่นี้บอกว่าเมื่อพระเยซูคริสต์ จะเสด็จมาหาเรา เพื่อให้เราไปรวมตัวกันกับพระองค์ ในบทที่สองข้อที่หนึ่ง ก่อนหน้านั้นจะมีผู้ปฏิบัติของพระคริสต์ สำแดงออกมา ข้อความนี้ เหมือนกับดาเนียล บทที่เก้าข้อยี่สิบเจ็ด มัทธิวบทที่ยี่สิบสี่ข้อที่สิบห้า สองเทสาโลนิกา ในข้อสามข้อสี่ ผู้ปฏิบัติของพระคริสต์จะสำแดงออกมาและเขาสำแดงออกมาเมื่อไหร่ในวิวรณ์บทที่สิบสามข้อหนึ่งถึงข้อสิบ ฉะนั้นเห็นแล้วอย่างครับ ทางมิกชนจะผ่านความทุกข์ยาก หก หกนี้สำคัญมากนะครับ วิวรณ์บทที่สิบสองข้อที่สิบเจ็ด บทที่สิบสามข้อที่เจ็ด ในที่นี้บอกว่าเขาจะทำสงครามกับทางมิกชน ฉะนั้นผู้ปฏิบัติของพระคริสต์ จะทำสงครามกับคริสตชน และบทที่สิบสี่ข้อสิบสองถึงสิบสาม ในเวลานั้นมีคนถูกฆ่า ฉะนั้นบอกว่าผู้ที่ตายในพระเยซูคริสต์ ก็มี สุขแล้ว บทที่สิบหกข้อที่หก เขาได้หลั่งเลือดของทางมิกชนเห็นไหมทางมิกชนยังอยู่ ข้อบทที่สิบเจ็ดข้อที่สิบหกเขาดึงเลือดของทางมิกชน บทที่สิบแปดข้อที่ยี่สิบสี่ พวก ผู้เผยพระวจนะ เลือดของผู้เผยพระวจนะและทางมิกชน ได้ปรากฏใน เมืองนี้เมืองนั้นคือเมืองที่ต่อต้านพระคริสต์ เป็นเมืองของ เพศยาครอบครองอยู่ ฉะนั้นพี่น้องครับในพระคัมภีร์ให้เราให้เราได้เห็นอย่างชัดเจนว่าคริสตชนคริสตชน ก็เจอความทุกข์ยากเหมือนกัน ฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายครับ ตามที่ผมศึกษา จะจะถูกลักขึ้นไปกว่างภัยวิบัติหรือกลางวิบัติหรือถูกลักหลายๆครั้ง นั้น แล้วแต่แต่ละคนที่ที่จะไปเชื่อ ที่จะถืออย่างนั้น แต่เท่าที่ผมศึกษา และ จาก พระคัมภีร์ที่ประกอบ ปฏิเสธไม่ได้ว่าคริสตจักร จะผ่านภัยวิบัติ และคริสตจักรจะถูกลักขึ้นไป หลังภัยวิบัติ แล้วก็เสร็จแล้ว เมื่อเราเจอกับพระองค์ในย่างอากาศเวลานั้นทำอะไร น่าจะเป็นการให้รางวัล และเสร็จแล้วกลับมา ว่าเวลานั้นผีมังซาตังถูกครอบครอบครอง ครอบ ถูกคุมขัง และพวกเราจะเป็น ผู้ร่วมปกครองของพระคริสต์พันปี หลังจากนั้นถึงจะมีสงครามใหญ่ผีมังซาตังถูกจัดการและ การพิพากษา บัลลังก์เขาแล้วสู่ฟ้าใหม่แผ่นดินใหม่ พี่น้องครับ ตามที่พระคัมภีร์ได้เปิดเผยเราเห็นเท่านี้ ถ้าพี่น้อง อยากจะศึกษาในเรื่องนี้ก็ศึกษาต่อไป แต่ ให้เช็ดตัวเช็ด พระคำอย่างละเอียด ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรพี่น้องทุกๆท่านไม่ว่าพระคริสต์จะมาหรือเราจะไป วันนี้เราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดเพื่อทำให้พระประสงค์ของพระองค์สำเร็จอาเมน